ใจอะไรอย่างนี้
อืม ดูสิเนี่ยรถเข้าออกไม่มีหยุดเลย เดี๋ยวเฉี่ยวตูดเดี๋ยวเดินเข้าเดินออก โอ้โหขายดีนะเนี่ยแม่ ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยเนี่ยหนูว่า
ก็ส่วนใหญ่อะเนาะ มันคือของของที่บ้านแม่น่ะจะมันจะเป็นแหล่ง มันจะเป็นแหล่งที่ที่ถามว่าเป็นแหล่งอาหารทะเลทุกชนิดแม้กระทั่งอาหารแปรรูปทุกชนิด
อืม
หมูกระทะชาบูที่นี่มีครบหมด มีครบหมดคนถึงมาเยอะ
อืม
เพราะว่ามาถึงก็คือจบเลย
เนี่ยดู
มามาถึงนี่คือคือจบเลยไม่ต้องไปที่อื่นเลย
ไม่ต้องไปที่ไหนเลย
จริงๆเพราะแล้วที่นี่มันของมันไม่แพงไงมันถูก ซึ่งลูกค้าเนี่ยเอาไปต่อยอดได้เลยบางทีก็ ซื้อแล้วไปขายต่อแล้วบางทีก็ซื้อแล้วก็ไปประกอบอาชีพเอง
อืมเพราะของเราเป็นต้นทางอะเนาะแม่มันก็ได้ในราคาถูก
ใช่แม่ก็จะเอาตรงๆเลยนะกำไรเราก็พอมีแต่ว่าถามเยอะไหมไม่เยอะแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ พอเลี้ยงลูกน้องแล้วก็เหลือนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้เยอะแยะอะไร
อืม แล้วแม่ให้เงินเดือนลูกน้องยังไงคะเนี่ยโอ้โหสามสิบเอ็ดคนค่าใช้จ่ายนี่ต้องแบบโอ้โห
เงินเดือน ลูกน้องนี่คนหนึ่งตกเดือนเดือนหนึ่งนะเกือบเกือบสองหมื่นนะต่อคนอ่ะ
โอ้
เกือบสองหมื่นนะพม่านี่พม่านี่ถ้าเบ็ดเสร็จเลยนะค่าเงินเดือนเอ้ยรายวันเสร็จจะมีพิเศษ มีพิเศษก็จะมีเบี้ยขยันเบี้ยขยันถ้าใครไม่หยุดเลยเขาจะได้สองพันแต่พม่านี่เอาตรงๆเลยนะไม่ค่อยหยุดนะเดือนหนึ่งอะถ้าใครไม่หยุดเนี่ยแม่จะให้ไปเลยพิเศษสองพัน
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็จะมีพิเศษตอนกลางคืนหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้วเนี่ย
โอทีอีก
ถึงสองทุ่มเนี่ยแม่จะให้คนละสามพันห้า
โอ้
แล้วก็ค่าแรงก็ สามร้อยสามร้อยห้าสิบต่อวัน
อืม ก็ว่าแล้วเนาะห้องเย็นนี้เลยหยุดไม่ได้เนาะเปิดทุกวันเลยแม่แม่ไม่ไปไหนหรอโอ้ค่าใช้จ่ายขนาดนี้
จ่ายเยอะแล้วยิ่งยิ่งคนไทยอ่ะนะที่เป็นระดับเป็นผู้จัดการเอ่อคนรับข้าวเสมียนแอดมินอ่ะเงินเดือนก็สองหมื่นกว่า
อ่า โอ้
บัญบัญชีเนี่ยเกือบสามหมื่นก็ไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วค่าค่าตัวแม่เนี่ย ค่าตัวแม่เนี่ยแม่จะ
จะแทบไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> จะแทบไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
คือ อย่างนี้นะที่ทำกับข้าวที่เลี้ยงคนงานนะ แม่ไม่เคยเอาเงินบริษัทมาเลยเลยนะแม่ไม่เคยนะแม่จะเอาเงินส่วนตัวที่เงินเดือนที่แม่ได้แม่ได้เงินเดือนอ่ะคือ
อืม
ที่บ้านอ่ะจะมีเงินเดือนกันหมดแม่จะได้เงินเดือนเดือนละหกหมื่น
อืม
หกหมื่นบาทในหกหมื่นบาทนี้แม่ทำกับข้าวเลี้ยงคนงานนี่นะแม่ถือว่า
อ่า <laughs> หมดแล้ว
แม่ไม่เคยเบิกเงินบริษัทเลย
อืมเงินส่วนตัว
แม่เอาตรงเนี้ยแม่ถือว่าแม่ทำบุญก็ทุกแม่จะได้บุญแม่จะได้ของแม่เต็มเต็ม ชาตินี้เราอาจจะไม่รวยแต่ชาติหน้าเราอาจจะรวยเราอาจจะมีเขาเรียกว่า
รวยน้ำใจรวยบุญ
เราอาจจะมีธุรกิจอ่าได้บุญไม่ได้ไม่ไม่สนใจเลยความรวยไม่ได้ไม่ได้ทำให้แม่มีความสุขแม่มีความสุขคือการได้ไปแบบว่าแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีรอยยิ้มแบ่งปันมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะคนเรา
ใช่ ยังไงอะจะถามว่าใครอยากมีตังค์ไหมใครๆก็อยากมีแต่มันจริงๆฝันเรามีแค่นี้เราก็ต้องแค่นี้อะเนาะ
อืม
เหมือนเราเราฝันว่าเราจะ มีเงิน ร้อยบาทเราจะไปเอาห้าร้อยบาทพันหนึ่งโอ้เครียดไม่เอาแม่ไม่ทำ จริง
อืม
แม่ทำมั่งเที่ยวมั่งไปกับเพื่อนมั่งอะไรมั่งแค่นั้นเอง
ใช้ชีวิตด้วยเนาะ
ให้ลูกน้องอยู่ดีมีสุขลูกน้องทำแทนเราได้ เราไปแบบสบายๆเราไว้ใจเขาได้ไหมไว้ใจได้หมดเลย
ปล่อยวางได้ ใช่คนงานแม่น่ารักทุกคนไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
มีแบบไล่ด้วยนะวันนั้นเห็นโหแม่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมดูเองครับ
ใช่ บางทีอ่ะเราเอาง่ายๆนะ
เขาเห็นแม่ทำงานมาเยอะแล้วไงหนูว่านะ
บางบางวันนะถ้าเกิดวันไหนแม่ไม่เข้าครัวนะแม่ก็ซื้อซื้อของข้างนอกอะเนาะ
อ่า
ซื้อตามตามตลาดมาซื้อทุกอย่างเลยใครเดินตลาดซื้อหมดมาแจกลูกน้องเหมือนเราอะเป็นแม่ค้านะเราก็อยากให้คนมาซื้อซื้อใครซื้อก็ดีใจแล้วห้าถุงสิบถุงร้านนั้นห้าถุงร้านนี้ห้าถุงสิบห่อเออซื้อหมดหลายๆอย่าง
ใช่หนูก็ว่าอยู่ทำไมแม่ไม่ค่อยเข้าห้างไม่ค่อยเข้าอะไรเลยแวะแต่ตลาด
ในในห้าง ในห้างนี่เอาตรงๆเลยนะแทบจะไม่ได้เคยนะ จะเดินสักครั้งหนึ่ง ตลาดนัด
อืมส่วนใหญ่ตลาดนัด
แล้วก็ตามตลาดทั่วไปนะแม่ซื้อ จริง แม่แม่แม่จะ เราเคยจนน่ะเราเคยอยู่ข้างถนนน่ะเราก็ต้องอุดหนุนคนที่อยู่ข้างถนนน่ะใช่
อืม
คนที่เขาที่เขามีห้างดังๆแบรนด์ดังๆไม่ต้องหวังเงินแม่เลยแม่ไม่เข้า
นี่ไงดูดูผ้าถุงใส่แค่นี้ค่ะอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลย
จริงๆ ถ้าอาจจะว่าเราอาจจะออกสังคมหรือว่าอะไรมันต้องมีอ่ะเราอาจจะไป
อืม แล้วก่อนที่แม่จะมาทำห้องเย็นนี้แม่ทำอะไรมาบ้างคะเนี่ย
อู้สารพัดอย่าให้เล่าเลยเยอะมาก
ไหนเล่าชีวิตหน่อยสิ
ชีวิตแม่
กว่าจะมาถึงจุดนี้
เอา อืม ฝ่ามาจะถึงจุดนี้ลำบากมาก อืมแม่ทำไมแม่ถึง อยากเลือกขายแบบ แม่ค้าเล็กๆก็อยากให้คนมีอาชีพทำไมรู้ไหม เมื่อสมัยก่อนนะนะแม่นะเอาตรงๆเลย พ่อแม่จนมาก
อืม
เงินเรียนหนังสือยังไม่มีเลยต้องมาช่วยแม่
โห
ที่แม่จบปริญญาจบ ที่เรียนนี่มาเรียนตอนโตนะ เมื่อก่อนพอเราพอเรามีเวลาเนี่ยเราก็ไม่เคยทิ้งนะการศึกษา
อืม
แม่ไปเรียนกศนนะ
อ
เทียืบวุฒิเอาไปเรียนปริญญาตรีเสร็จแล้วกว่าจะได้ด็อกเตอร์มานี่แม่ก็เหนื่อยนะไม่ใช่แม่ไม่ธรรมดาแม่ไม่นี่นะแม่ไม่เคยทิ้งการศึกษาเลยเพราะแม่คิดว่าการศึกษานี่คือสำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญไม่เคยทิ้งจริง
ม โห ทำงานด้วย อืมทำงานด้วยเรียนด้วยแบ่งเวลายังไงเนี่ยแม่แล้วไหนจะลูกอีก
ๆโอ้เอาเป็นเอาเอาเอาตรงๆเลยนะ แม่เคยโดนดูถูกไง
อืม
ใช่เคยโดนดูถูกว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยมันจะมีความรู้กว่าคนที่เขาเรียนหนังสือมาได้ยังไงถูกต้องไหมแต่มันไม่ใช่เคยเคยใช้เคยรู้จักคำว่า
อืม
ปริญญาชีวิตไหม
อ่า
ของแม่เนี่ย ถ้าให้แม่เล่าเลยนะโอ้เล่ายาว
ของแท้เลย
กว่าจะมาถึงจุดตรงนี้อยากจะจะมาเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้ปีหนึ่งเป็นเจ็ดแปดร้อยล้านพันล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยจริง
อืม อยากรู้ว่าแต่ก่อนแม่แบบทำอะไรกว่าจะมาถึงจุดนี้ การ กว่าจะมาทำห้องเย็น กว่าจะเป็นเจ๊กระบอกนี่ โหยากเย็นขนาดไหน
เมื่อก่อน ทำงานอายุสิบสี่ได้เงินเดือนเจ็ดร้อยบาท
หืม เรายังเพิ่งมาเริ่มทำงานตอนมหาลัยเองเนาะ แม่ทำตั้งแต่อายุสิบสี่
สิบสี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นลูกจ้างเขาค่ะ
โห
เป็นลูกจ้างเขามาประมาณยี่สิบกว่าปี
อืม
ในระหว่างที่เป็นลูกจ้างเขายี่สิบปีก็ เราก็เป็นคนขยันนะเนาะครูพักรักจำอะเนาะก็มีลูกค้าในมือ มีลูกค้าในมือเสร็จเราก็เอ่อ ทำ ธุรกิจเล็กๆซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยแหละซื้อมาขายไปก็ลูกค้ามาก็เราก็เหมือนกับว่า
อืม
เอาเรียกง่ายๆว่าเราก็อยากขายตัวนี้ปุ๊บอ่ากลางคืนแม่ค้ามันมากลางวันนี่เขามากลางวันใช่ไหมกลางคืนแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะซื้อของส่งลูกค้า
อ่า โอ้ โอ้โห
ซื้อของส่งลูกค้า
ขยันเบอร์นี้ ก็ว่าอยู่
ต้องขยันน่ะ เพราะว่าบ้านเราจนน่ะยังไงก็ต้องส่งส่งพ่อแม่
อืม โอ
พ่อแม่เราไม่มีใช่ป่ะทำงานเจ็ดร้อยให้แม่หกร้อย
้ โอ้เหลือร้อยเดียว
เหลือร้อยเดียวแล้วกินอะไรอ่ะแต่ว่าพอดีว่าที่ ที่บ้านที่อ่ะ ที่เราไปทำงานนะที่แพปลาเนาะเขาก็ทำกับข้าวเลี้ยง
อ่า โอ
ป้ระมาณนั้น
แม่ก็เก็บอีก
ค่ะ
โอ้โห นี่ไง กว่าจะมาเป็นเจ๊จะบอกไม่ได้ง่าย
โอ้ ย แม่น่ะเคยถือกระป๋องอ่ะถือกระป๋องอ่ะไปขายของในจังหวัดนนท์น่ะเชื่อไหมอ่ะ
โห
โอ้ย
กระป๋องอะไรอ่ะ
กระป๋องสินค้าไงปูเค็มมั่งเอ่อกะปิมั่งนู่นนี่คือเป็นของแห้งอ่ะทุกชนิดที่แม่ค่ะ
อ่า อ่า
ปลาหมึกแห้งปลาแห้งปลาอะไรถือช่วยแม่ถือแล้วก็แม่เป็นคนถือกิโลแม่ก็เป็นคนหาบแม่ถือมั่งเอ่อแล้วก็แม่ของแม่ด้วย
โห โห โอ
ประมาณเนี้ย้ โอ้ย บางคนเขาก็สงสารเราเนาะเขาก็ให้เขาก็ให้จ่อมที่เล็กๆอ่ะแล้วก็ขายหน้าร้านเขาบางคนนะเอาน้ำสาดไล่แม่เลย
อ่า อืม โหทำไมทำกันอย่างนั้นน่ะ
จริงแม่มันเป็นที่มาที่ไปของที่แม่อยากขายแม่ค้าเล็กๆเพราะแม่เคย
เคยโดน
หัวใจตรงนั้นน่ะโอ้ยค่าค่าข้าวสารค่านู่นค่าไฟค่าน้ำเราจะเอาตรงไหนอ่ะไม่มีอ่ะ นะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคนมีลูกอ่ะจะส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยมื้อนึงอ่ะแต่สมัยก่อนมันไม่แพงเท่าไหร่เนาะ
อืม อ่า
แต่ถามว่าก็ตามอัตภาพอ่ะ
อืม
โอ้แม่คิดตรงนั้นถึงแม่คิดถึงหัวใจของแม่ค้าเล็กๆเลยอ่ะแม่ก็เลยถึงจัดส่งแม่งทั่วประเทศเลยกำไรมากกำไรน้อยไม่สนใจ
อืม อืม เพราะเราผ่านตรงนั้นมาแล้ว
ขอ ผ่านตรงนั้นมาแล้วแม่ผ่านตรงนั้นมาแล้วจริงๆโอ้โหแบบมันเป็นอะไรที่เวลาแม่ค้าเล็กๆอะโทรมาถามเนี่ยไม่เคยหงุดหงิดเลย
เลยเข้าใจหัวอกเดียวกัน อืม
ไม่เคยหงุดหงิดแม่ตอบทุกเม็ดบอกเลยอยากรู้อะไรอยากขายอะไรโทรมาแม่สอนหมด